ทุกคนคะห่างหายจากของครัวนะคะก็จะมาทำสวนเนาะพี่น้องเนาะพาหมู่เจ้ามาเบิ่งนะคะว่า เอ่อแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยฉันทำอีหยังแน่นะคะก็สิมาถางหญ้าเด้อแล้วก็ตัดใบไม้ใบหยังที่มันแห้งๆนะคะใบกล้วยเห็นบ่จ้า มันส้มๆอย่างๆฉันก็ตัดลงมานะคะเห็นบ่จ้ากองเจงเพลงอยู่นี่แล้วก็รวบรวมนะคะใส่รถเข็นคู่ชีพนะคะแล้วก็พวกใส่กล่องนะคะเก็บไว้ก่อนแล้วเราก็สิพาไปถิ่มนะคะที่ถังขยะเนาะ ที่ออสเตรเลียเขาจะมีที่ทิ้งนะคะเขาเรียกทิปนะคะนี่ก็ต้นเตยนะคะ ก็มาพ้อต้นน้อยๆของเขาเลยเบิ่งแน่เต็มรอบต้นอยู่รอบรากอยู่นะคะเพราะว่าหญ้ามันเต็มเลยก็จะมาถอนตรงนี้เมื่อคืนเนื่องจากฝนตกนะคะทำให้ดินชุ่มชื้นเนาะฉันก็เลยมาเบิ่งนี่ค่ะต้นบักทั่วนะคะกำลังเป็นหน่วยเป็นหมากนะคะพอได้กินอยู่จ้าบ่ได้อึดได้อยากเนาะที่ออสเตรเลียนะคะกับปลูกสิ่งที่ชอบกินนะคะหน่วยน้อยๆบักถั่วฝักยาวทั้งนั้นเลยได้ค่ะเนี่ยแล้วก็ต้นโหระพานะคะเดี๋ยวมื้อนี้อาจจะกิน ก๋วยเตี๋ยว น้ำตกนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือนะคะป้องกันมือด้านนะคะ <laughs> แล้วก็ ป้องกันฝุ่นป้องกันหยังก็ใส่หน้ากากนำเนาะพี่น้อง แล้วก็ถอนมานะคะหญ้าฉันบ่รู้ว่าหญ้าอีหยังนะคะรากมันใหญ่ๆแล้วก็ฝังลึกขนาดนะคะตอนก่อนถอนฉันก็รดน้ำไปนำนะคะเพราะว่าดิน อ่ามันก็บ่ชุ่มมากปานใดเมื่อคืนถึงฝนจะตกก็ตามนะคะ เราก็ต้องเอ่อ รดน้ำเขานะเพื่อให้ดินชุ่มชื้นมันจังถอนง่ายเนี่ยล่ะจ้ะชีวิตประจำวันนะคะว่าเฮ็ดอิหยังแหน่บ่ทำความสะอาดในบ้านก็ต้องออกมานอกบ้านนะคะทุกคนเพราะว่าอยู่นิ่งบ่ได้นะคะเป็นคนที่แบบว่า ไฮเปอร์เนาะบ่บ่ชอบนั่งเบิ่งหนังเบิ่งละครทีวีบ่ชอบแปลงซั้นนะคะชอบอยู่ข้างนอกจั่งซี้นะเห็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะเดี๋ยวดึงไปสักครู่นะคะฉันจะทำสวนช่วงเช้านะคะ ก่อนถึงสิบเอ็ดโมงเนาะก็ตื่นแต่เช้านะคะหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำอาบในแล้วก็กินข้าว เที่ยงนะคะ เนี่ยล่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นกระชายแล้วก็ ขมิ้นนะคะ ขมิ้นก็ฝังรอบบ้านไว้มันก็ขึ้นมาตามธรรมชาติของมันเนาะยิ่งฝนดีนะคะเขาจะสวยงามเนาะพวกพวก พืชตระกูลพวกนี้นะคะ นี่ก็ถอนไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วดินอยู่ในกระถางเขาก็ถิ่มลงไปในกระถาง ในหม่อง ดินปลูกนะคะ อีกจักหน่อยถ้าเสร็จแล้วก็จะ รีวิวให้หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ยค่ะคร่าวๆนะคะเสร็จแล้วดอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะมีพริกกะลอกกะเลียง ต้นบักถั่วเหลือดอนนั้นก็เปิด น้ำถิ่มไว้เนี่ยค่ะกองเจงเพลงอยู่เอามันก็ดูดีเด้อล่ะพี่น้องจ๋ามันบ่งำเนาะเขาเอิ้นงำภาษาอีสานเรียกว่าแออัดนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยจ้ะถอนดอนนี่แล้วก็แล้วอ่ามันก็จะถอนง่ายอยู่จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่า อย่างที่บอกดินมันก็จะชุ่มนะคะ ต้นใบยาวๆอันที่อยู่ขวามือหม่องนี้ก็จะเป็นต้น Paintbrush Lily เนาะ ดอกเขาจะสวยๆสีส้มๆนะคะ ที่บ้านปลูก ก็สามารถขายได้เด้อละจ้ะ ฉันขายต้นละสิบห้าคนก็มาซื้ออยู่เด้อละจ้ะ <laughs> นี่ละจ้ะขาย เพาะเมล็ดก็มีแต่ว่าส่วนมากมันบ่ค่อยเกิดนะ เพาะใส่กระถาง นี่ละจ้ะรีวิวให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะเป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะสำหรับงานทำสวนของฉันเนาะโปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าสิพาไปเบิ่งอีหยังแหน่นะคะ ในออสเตรเลียเนาะหลังจากนั้นฉันก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ขี้งัวลงไปเนาะให้มันสวยๆงามๆลาไปก่อนนะคะมื้อนี้ค่ะ สวัสดีจ้า